สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดูโพสต์นะครับที่เราได้เผลอลบหรือลบออกไปแล้วนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูผ่าน มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแรกของ Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปที่ในส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ ซึ่งจะเป็นจุด 3 จุดนะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้นะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าคลังกันได้เลยครับ เมื่อเลือกเมนูคลังเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของคลังกันนะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าถังขยะซึ่งจะเป็นเมนูด้านบนสุดกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของถังขยะกันนะครับ ก็จะเห็นเป็นโพสต์ที่เราได้เคยทำการ ลบออกไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการกู้โพสต์นะครับที่ เราได้ทำการลบออกไปแล้วนะครับ โดยวิธีการกู้โพสต์นะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปที่โพสต์ที่เราต้องการที่จะ กู้กันนะครับ โดยที่ผมนะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของโพสต์ตัวนี้นะครับ โดยให้เราทำการติ๊กไปที่เครื่องหมายถูกนะครับ ตรงหน้าโพสต์ที่เราจะต้องการกู้กันนะครับ ตามลูกศรชี้เลยครับ เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของ การกู้โพสต์กันได้เลยครับ ก็ถ้าเราเลือกในส่วนของกู้โพสต์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การกู้โพสต์ของเราก็จะดำเนินการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการกู้โพสต์ และดูโพสต์ที่ได้ทำการลบออกไปแล้วนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ